คณะรัฐมนตรีมอบสวัสดิการภาครัฐเป็นของขวัญปีใหม่ให้ประชาชนต้อนรับปีกระต่าย สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลายรายการ กระทรวงสาธารณสุขย้ำปีใหม่นี้ตั้งเป้าลดอุบัติเหตุทุกรูปแบบทุกเส้นทางภายใต้คอนเซปต์ขับไม่ดื่มดื่มไม่ขับ มหาดไทยสั่งเจ้าหน้าที่คุมเข้มทุกเส้นทางทั่วประเทศตรวจจับความเร็วตรวจวัดแอลกอฮอล์กวดขันวินัยจราจรตลอด เจ็ด วันอันตราย บริษัทไพบูลย์โปรดักส์จำกัดและบริษัท เค พี ฟู้ด จำกัดเฉลิมฉลองเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ภายใต้ธีมย้อนยุคเพื่ออนุรักษ์ให้คนรุ่นหลัง นายอนุชานาคาสายเผยจุดยืนทางการเมืองสามมิตรยังไม่ชัดเจนขอตัดสินใจเมื่อสถานการณ์การเมืองนิ่งแล้วเท่านั้น ฝ่ายค้านเปิดยุทธการถอดหน้ากากคนดียื่นอภิปรายไม่ลงมติก่อนถึงวันเลือกตั้งใหญ่ล็อกเป้าที่พลเอกประยุทธ์ พีรพันธ์เคลียร์ปัญหาเกาะหลีเป๊ะให้ชาวบ้านเข้าใจแล้วระบุภาครัฐพร้อมตรวจสอบเอกสารการครอบครองที่ดินเอกชน ส่วนการเปิดเส้นทางสัญจรนั้นชาวบ้านต้องฟ้องศาลเอง ตำรวจปปปออกหมายเรียกบุคคลที่ปรากฏชื่อบนหน้าซองบรรจุเงินในห้องทำงานอธิบดีกรมอุทยาน ตำรวจปอทรวบชายหื่นข่มขืนเด็กหญิงนานกว่า สี่ ปีทำคลิปอนาจารขายในกลุ่มไลน์คลิปละ สองร้อย บาท สาวร้องตำรวจซื้อรถหรูจากเต็นท์รถชื่อดังย่านถนนกาญจนาภิเษกใช้ไม่ถึงปีรถพังปัญหาเยอะเข้าศูนย์ตรวจสอบพบถูกกรอเลขไมล์รถจาก สองแสน กิโลเหลือ ห้าหมื่น กิโล รู้ทันข่าวเด่นรู้ทันเหตุการณ์รู้ทันทุกความเคลื่อนไหว ติดตามได้ในประเด็นเด่นสุดสัปดาห์ สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลากพลัส สมุนไพรอาหารเสริมต้องธนเทิบ สั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ สอง ห้า เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง หก แปด ศูนย์ สอง ห้า เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง หก แปด บริษัทบราติอินเตอร์เทรดจำกัดโทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ แปด เก้า เจ็ด แปด สาม เจ็ด มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ต้อนรับเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คุณผู้ชมยังอยู่กับรายการประเด็นเด่นสุดสัปดาห์ รายการสรุปข่าวรอบสัปดาห์นี้ ซึ่งมุ่งนำเสนอข้อเท็จจริงอย่างสร้างสรรค์และตรงไปตรงมา เพื่อให้คุณผู้ชมไม่พลาดทุกข่าวสาร ทุกกระแส ทุกความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบัน เดินทางปลอดภัย เฉลิมฉลองปลอดภัยในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะคะ และที่สำคัญยังคงมาตรการทางสาธารณสุขให้เข้มๆ ยกกาดสูงๆไว้เลยค่ะ โควิด สิบเก้า ยังอยู่กับเรา คิดอะไรสมความปรารถนาสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆ ปังๆ ทุกคนนะคะ สำหรับศักราชใหม่นี้ ประเด็นเด่นสุดสัปดาห์ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทั้งคืนวันเสาร์และคืนวันอาทิตย์ เวลาเดิมค่ะ สี่ทุ่มตรงเป็นต้นไป กับดิฉันธนัญญาพิพิธวณิชการ ซึ่งเราคัดสรรทุกข่าวเด่นและเข้มข้นมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยค่ะ เริ่มต้นปีกระต่ายแบบนี้นะคะ ด้วยข่าวดีค่ะ นายกรัฐมนตรีในนามของรัฐบาลมอบของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชน เพื่อเป็นการช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าครองชีพ มีหลากหลายโครงการเลยที่น่าสนใจค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม อนุมัติงบประมาณส่วนหนึ่ง เป็นสวัสดิการให้คนไทย ได้ใช้กันในช่วงปีใหม่นี้นะคะ ประกอบด้วยช็อปดีมีคืนค่ะ เริ่มตั้งแต่วันนี้ หนึ่ง มกราคม ไปจนถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ ตรึงราคาน้ำมันทุกชนิด จนถึงวันที่ สาม มกราคม ช่วยประชาชนประหยัดช่วงวันหยุดยาว ตรึงค่าไฟสำหรับที่อยู่อาศัย สี่บาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ต่อหน่วย ถึงสิ้นเดือนเมษายน ลดราคา แอล พี จี เหลือ สี่ร้อยแปด บาทต่อถัง ตลอดเดือนมกราคม วิ่งฟรีมอเตอร์เวย์ เจ็ด วันรวด จนถึงวันที่ สี่ มกราคม ขยายเวลาการให้บริการรถเมล์ถึงตีสอง ให้บริการฟรีเรือ อี วี Boat ถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม ขยายเวลาการเดินรถไฟฟ้าสายสีม่วง และสีน้ำเงินถึง สองนาฬิกาของวันที่ หนึ่ง มกราคม เพิ่มเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีก สองร้อย บาทในเดือนมกราคม ลดค่าตั๋วสายการบินในประเทศ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดเดือนมกราคม ลดภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บสย.ช่วยลูกหนี้ผ่อนขั้นต่ำ ห้าร้อย บาท ถึงเดือนมีนาคม กยศ.ขยายเวลา ลดหนี้ ลดเงินต้น ลดดอก ลดเบี้ยปรับ ถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนลด อี เอ็ม เอส ในประเทศ สิบเก้าถึงสี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สำหรับลูกค้า Walk-in ถึงวันที่ ห้า มกราคม ให้สินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย ผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม เป็นเงิน สอง ล้านบาท ในการเดินทางช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ กระทรวงสาธารณสุขรณรงค์ประชาชนเดินทางอย่างปลอดภัย เมาไม่ขับง่วงไม่ขับ ช่วยลดอุบัติเหตุทางท้องถนนค่ะ นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานเปิดงาน ปีใหม่ปลอดภัย ร่วมใจลดอุบัติเหตุ ที่สถานีขนส่งหมอชิด โดยรัฐบาลให้ความสำคัญกับความปลอดภัย
สวัสดีคุณผู้ชมกับ Reporter ค่ะดิฉันรายงานสดนะคะจากสถานีขนส่งหมอชิต
และความสะดวกในการเดินทางของพี่น้องประชาชน
วันนี้นะคะคุณผู้ชมถือว่าอยู่ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะฤกษ์งามยามดี
เป้าหมายคือ การลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาล ซึ่งเป็นสาเหตุหลัก
ทางนายอนุทินชาญวีรกูล
ในการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สิน
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเดินทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้รับทราบข้อมูลดังกล่าวค่ะ
โดยคาดว่าปีใหม่นี้ จะมีประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนา มากกว่าปีก่อน เนื่องจากมีการผ่อนคลายมาตรการโควิด สิบเก้า แต่ยังขอให้ประชาชนระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยและการใช้ชีวิต โดยเฉพาะขับไม่ดื่ม ดื่มไม่ขับ
ไม่ดื่มดื่มไม่ขับนะครับ ก็คือไม่ต้องรอเมาฮะ ถ้าท่านคิดจะดื่มท่านต้องไม่ขับรถ นะครับ ถ้าท่านดื่มแล้วท่านก็ต้องไม่ขับรถนะครับก็คือทั้งสองทั้งสองสองฝั่ง ถ้าท่านมีพฤติกรรมใกล้ชิดกับเครื่องดื่มของมึนเมาแล้วก็ อย่าได้เข้าไป บังคับ ยวดยานพาหนะใดๆเลย
ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมบูรณาการขับเคลื่อนความร่วมมือกับทุกภาคส่วน เพิ่มมาตรการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน สร้างความปลอดภัยให้แก่ประชาชน พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เปิดศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก บูรณาการขับเคลื่อนมาตรการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ให้ประชาชนเดินทางอย่างสุขใจกับชีวิตวิถีใหม่ที่ห่างไกลจากอุบัติเหตุทางถนน โดยให้ร่วมการบูรณาการทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง รณรงค์ลดอุบัติเหตุทางถนนตลอดทั้งปี ภายใต้แนวคิด ชีวิตวิถีใหม่ ขับขี่อย่างปลอดภัย ไร้อุบัติเหตุ ให้ประชาชนเดินทางปลอดภัย โดยกำหนดช่วงคุมเข้ม ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งการตั้งด่านตรวจจับความเร็วตรวจวัดแอลกอฮอล์ และส่งเสริมวินัยการจราจร ผู้บริหารบริษัทไพบูลย์โปรดักส์จำกัด พร้อมด้วยผู้บริหารบริษัท เค พี Food จำกัด จัดงานเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ภายใต้คอนเซปต์ย้อนยุค คุณไพบูลย์พัฒนาวานิชกิจกุล ประธานอำนวยการบริษัทไพบูลย์โปรดักส์จำกัด และคุณขวัญจิตยั่งยืน กรรมการผู้จัดการบริษัทไพบูลย์โปรดักส์จำกัด จัดงานสังสรรค์ส่งท้ายปีเก่า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยห หกสิบหก ณ บริษัท เค พี Foods จำกัด อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม คุณขวัญจิตกล่าวว่าปีนี้จัดงานอย่างยิ่งใหญ่ ภายใต้ธีม ย้อนยุค อาทิรำวงย้อนยุค มีเกมการละเล่นสมัยโบราณที่หาดูได้ยาก อีกทั้งมีกิจกรรมลุ้นจับรางวัลใหญ่ เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับพนักงาน หลังทำงานเหนื่อยมาตลอดปี บรรยากาศคึกคักตั้งแต่ช่วงเย็น ทั้งพนักงานและแขกที่มาร่วมงาน ต่างแต่งกายด้วยชุดเสื้อผ้า และลวดลายไทยแบบย้อนยุค ซึ่งถือเป็นไฮไลท์ของงาน ส่วนของธุรกิจซึ่งเป็นผู้นำการผลิตขนมขบเคี้ยว ก็จะมุ่งมั่นพัฒนาธุรกิจให้เติบโตต่อเนื่อง และส่งออกต่างประเทศเพิ่มขึ้น นอกจากนี้ยังอวยพรปีใหม่ให้ทุกคน รวมไปถึงลูกค้าด้วย ซึ่งการจัดงานวันนี้ก็เป็นที่ถูกอกถูกใจผู้มาร่วมงานทุกคนเป็นอย่างมาก
ก็ขอถือโอกาสนี้นะครับอำนวยอวยพรนะฮะสิ่งหนึ่งสิ่งใด นะที่กับผมเนี่ยได้สั่งสมนะครับบุญกุศลจากการคิดดีทำดีและลงมือทำเนี่ย นะ นะก็ขอให้สิ่งเหล่านี้นะจงเป็นผลต่อพวกเราทุกคน
อ๋อเป็นงานสังสรรค์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะซึ่งเดิมปกติเนี่ยในระยะเวลาตั้งแต่ สาม ปีมาแล้วนะคะที่เราไม่ได้จัดงานตรงนี้ให้กับพนักงานนะคะของเราเองบริษัทไพบูลย์โปรดักต์จำกัดแล้วก็บริษัท เค พี Food จำกัด ที่ผ่านมาใน สาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้มีโอกาสจัดตรงนั้นคือถือว่าในวันนี้ที่มีโอกาสนะคะในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมเราก็จะใช้โอกาสนี้เนี่ยให้กับเด็กๆนะคะที่เขารอคอยมา สาม ปีแล้วนะคะก็จะได้รับรางวัลได้รับ สิ่งตอบแทนในสิ่งที่เขา เราคิดว่าเราสามารถที่จะมอบให้เขาได้ค่ะค่ะ กิจกรรมเราเราเราจัดใน แนวกิจกรรมย้อนยุคนะคะก็จะเป็นยุคลำวงนะคะในส่วนของในงานเองเนี่ยเราก็จะมีให้เด็กตักไข่นะคะเป็นรางวัลนะคะซึ่งพนักงานทุกคนจะมีสิทธิ์เหมือนกันหมดเลย
ก็มีความดีใจและปลื้มแทนบริษัทไพบูลย์แล้วก็บริษัท เค พี Food น่ะนะคะ แล้วเพื่อนๆที่มาร่วมงานเนี่ยมีความแบบปลื้มมาก บอกว่าเฮ้ย เขาให้ธีมย้อนยุคจะได้แสดงถึงอย่างที่บอกว่าเอ่อความสวยงามของสมัยก่อนนะ ดูซิวันนี้แต่งตัวสวยงามแค่ไหน แล้วก็ สามสิบ ปีที่ผ่านมาเราได้เห็นเพื่อนๆเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆ เราภาคภูมิใจมากอะค่ะ ก็หวังว่าบริษัท เค พี แล้วก็บริษัทไพบูลย์เนี่ยจงเจริญเติบโตให้โกอินเตอร์ไปเลยอะค่ะ
ไปดูแวดวงการเมืองกันบ้างนะคะ กลุ่มสามมิตรพรรคพลังประชารัฐ ตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนว่าจะไปอยู่กับพรรคไหน ระบุรอความเหมาะสมทางการเมืองก่อน นายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี กรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐ และแกนนำกลุ่มสามมิตร กล่าวถึงจุดยืนทางการเมือง โดยระบุว่าขณะนี้ยังอยู่กับพรรคพลังประชารัฐ แต่ก็เป็นห่วงความไม่แน่นอนทางการเมืองของหลายฝ่าย ส่วนการตัดสินใจทางการเมืองต้องมีไทม์ไลน์ส่วนตัวไม่ได้เน้นเรื่องอะไรแค่ให้ความเหมาะสมทางการเมืองช่วงปลายวาระรัฐบาลสามารถตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง
คิดว่าความแน่นอนเนี่ยในการตัดสินใจเนี่ย ก็คงมีไทม์ไลน์นะครับหรือโดยส่วนเฉพาะส่วนตัวผมเองเนี่ยนะครับไม่ได้เน้นอะไรเลยนะครับเพียงแค่ ดูถึงความเหมาะสมของบริบทการเมืองณช่วงปลาย
พรรคฝ่ายค้านยื่นอภิปรายโดยไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นะคะหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ายุทธการถอดหน้ากากคนดีล็อกเป้าที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีค่ะ นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมฝ่ายค้านเข้าชื่อเสนอญัตติต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรเพื่อขอเปิดอภิปรายทั่วไปโดยไม่มีการลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าครั้งนี้จะเป็นภาคต่อจากยุทธการเด็ดหัวสอยนั่งร้านคือการเปิดยุทธการถอดหน้ากากคนดีซักถามข้อเท็จจริงหรือเสนอแนะปัญหาต่อคณะรัฐมนตรีซึ่งเนื้อหาจะครอบคลุมทุกมิติตามกรอบนโยบายเร่งด่วน สิบสอง ด้านที่ไม่เป็นไปตามที่คณะรัฐมนตรีแถลงต่อรัฐสภา โดยจะอภิปรายภาพรวมของคณะรัฐมนตรีหรือเจาะรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลได้เพื่อให้ประชาชนตรวจสอบในปีสุดท้ายนี้ก่อนตัดสินใจสำหรับการเลือกตั้งครั้งใหญ่คาดเปิดศึกได้ช่วงปลายเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
โดยเฉพาะนโยบาย สิบสอง ประการที่เป็นนโยบายเร่งด่วนนะครับที่เราตรวจสอบพบว่าการบริหารราชการแผ่นดินตามนโยบายนั้น ไม่เป็นไปตามที่แถลงไว้ในรัฐสภา ถือว่าล้มเหลวนะครับเพราะฉะนั้นเรามีข้อคำถามทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจนะครับด้านมิติทางสังคม เรื่องของการเมือง สิ่งแวดล้อมและก็ด้านเทคโนโลยี
ปัญหาที่ดินบนเกาะหลีเป๊ะซึ่งชาวบ้านอ้างว่าได้รับความเดือดร้อนจากการที่ภาคเอกชนปิดเส้นทางเข้าออกนะคะล่าสุดภาครัฐให้คำแนะนำชาวบ้านและเกิดความเข้าใจที่ตรงกันแล้วค่ะ นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีชาวเลอูรักละโวยบนเกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูลร้องเรียนขอความเป็นธรรมหลังได้รับความเดือดร้อนจากการถูกเอกชนแจ้งความดำเนินคดีฟ้องร้องในข้อหาร่วมกันเข้าไปในที่ดินของผู้อื่นก่อนปิดเส้นทางสัญจรต่างๆเช่นทางเข้าโรงเรียนและทางขึ้นลงทะเลทำให้ไม่สามารถทำมาหากินและใช้ชีวิตตามปกติได้ เลขาธิการนายกรัฐมนตรีเผยได้สอบถามและทำความเข้าใจกับชาวบ้านแล้วว่าที่ดินดังกล่าวเป็นของภาคเอกชนจริงแต่หากชาวบ้านเดือดร้อนก็สามารถร้องต่อศาลได้ตามกฎหมาย
เพราะกฎหมายเขากำหนดว่าคนใช้สิทธิ์ได้คือคนที่เดือดร้อนไม่ใช่ส่วนราชการวันที่ผ่านมาทางส่วนราชการเองเขาก็บอกว่าเขาพยายามอธิบาย แล้วว่าไอ้ส่วนตรงเนี้ยเขาเข้าไปไม่ได้นะอย่าให้เขาไม่สามารถจะไปสั่งเอกชนซึ่งอ้างว่ามีเอกสารสิทธิ์ ให้เปิดทางเนี่ยมันเป็นเหมือนกับบนบ้านเราอ่ะนะอำเภอก็มันมาบอกให้เราเปิดปิดไม่ได้เพราะมันเป็นที่ในบ้านเรา แต่ว่าเมื่อมีเงื่อนไขกฎหมายชาวบ้านที่รับผลกระทบอ่ะก็ไปใช้สิทธิตามกฎหมาย ซึ่งกฎหมายให้อำนาจไว้แล้วอย่างนี้ก็หมดเรื่อง
ตำรวจปปปเตรียมออกหมายเรียกบุคคลที่เป็นหัวหน้าหน่วยราชการสังกัดกรมอุทยานที่มีชื่อบนซองเงินของกลางเข้าให้ปากคำ พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วผู้บังคับการตำรวจป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือปปปเผยความคืบหน้าคดีนายรัชดาสุริยกุลณอยุธยาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ถูกร้องเรียนทุจริตเรียกรับเงินสินบน โดยระบุว่าจะมีการเชิญตัวหัวหน้าหน่วยงานในสังกัดกรมอุทยานที่มีชื่อบนหน้าซองเงินสดของกลางภายในห้องทำงานของนายรัชดามาสอบปากคำในฐานะพยานประมาณ ยี่สิบ คนส่วนจะมีการดำเนินคดีด้วยหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานซึ่งหากพบว่ามีความผิดจริงก็ดำเนินการตามกฎหมาย
ทางตำรวจเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยเชื่อว่าเป็นเงินที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายอยู่แล้วนะครับ แล้วก็รายละเอียดของที่เราเจอเนี่ย มันบางบางซองเนี่ยมันชัดเจน มันแสดงไปถึง งบประมาณ แล้วก็มีการแบ่งเปอร์เซ็นต์อะไรพวกนี้อันตรงนั้นเนี่ย มันมันค่อนข้างที่จะชัดเจน ตรงนั้นก็ว่าไปนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมีหลายซองรวมทั้งหมดมันน่าจะ ยี่สิบเอ็ดชิ้น
สำนักงานอัยการสูงสุดแถลงความคืบหน้าการสอบสวนนายตู้ห่าวหรือนายชยณัฐกรชยานันท์กับพวก นายกุลธนิตมงคลสวัสดิ์อธิบดีอัยการสอบสวนและนายโกศลวัฒน์อินทุจันยงรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดเปิดเผยความคืบหน้าคดีนายชยณัฐกรชยานันท์หรือนายตู้ห่าวโดยระบุว่าตามที่อัยการสูงสุดได้มีคำสั่งมอบหมายพนักงานสอบสวนหลายหน่วยงานร่วมกันสืบสวนสอบสวนเป็นผู้รับผิดชอบในคดีนายตู้ห่าวกับพวกซึ่งได้เสนอขอให้ศาลอาญากรุงเทพใต้ออกหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มเติมจากผู้ต้องหากลุ่มเดิมที่ถูกจับกุมแล้วอีกจำนวน สิบห้า หมายและจับกุมตามหมายจับได้ สิบ คนฐานสมคบโดยการตกลงกันขึ้นไปกระทำความผิดร้ายแรงเกี่ยวกับยาเสพติดในลักษณะเป็นการกระทำขององค์กรอาชญากรรมฐานร่วมกันจำหน่ายโดยการมีไว้เพื่อจำหน่ายซึ่งยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งโดยไม่ได้รับอนุญาตสมคบกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงินโดยจะสอบสวนขยายผลดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดต่อไป ส่วนผู้ต้องหาที่จับกุมได้แล้วนั้นหนึ่งในนั้นคือภรรยาของตู้ห่าวมีความผิดฐานร่วมกันฟอกเงินและกำลังหาพยานหลักฐานอื่นเพิ่มเติมเพื่อแจ้งข้อกล่าวหาอื่นต่อไป อีกทั้งยังจะนำตัวทั้งสิบคนไปฝากขังและคัดค้านการประกันตัว ล่าสุดศาลมีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวภรรยาของนายตู้ห่าวแล้วด้วยหลักทรัพย์เป็นเงินสองล้านบาท
พนักงานสอบสวนสามารถแจ้งข้อหาได้เลยครับ แม้แต่ผู้ต้องหาที่ยังไม่ ยังไม่ได้มีการออกหมายจับในข้อหาฟอกเงินหรืออะไรต่างๆนี่นะฮะถ้าหลักฐานถึงตอนหลัง ก็สามารถแจ้งข้อหาได้ทันที
รวบชายหื่นวัย ห้าสิบเอ็ด ปีนะคะก่อเหตุข่มขืนเด็กหญิงก่อนที่จะถ่ายคลิปลงขายในกลุ่มไลน์รับสารภาพทำมานาน สี่ ปีค่ะ ตำรวจปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอท พร้อมเจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชลบุรีนำกำลังเข้าจับกุมสามผู้ต้องหาหลังสืบพบว่าร่วมกันเปิดกลุ่มไลน์รวมกว่า ยี่สิบ กลุ่มเผยแพร่คลิปอนาจารของเด็กซึ่งมีสมาชิกในกลุ่มไลน์รวมกว่า เจ็ดพัน คน มีการขายคลิปอนาจารและการมีเพศสัมพันธ์กับเด็กสาวที่อายุต่ำกว่า สิบสาม ปีในราคาคลิปละ สองร้อย บาท หนึ่งในสามผู้ต้องหารับสารภาพว่าได้ข่มขืนเด็กหญิงวัยต่ำกว่า สิบสาม ปีจริง ทำมานานกว่า สี่ ปี เพื่อนำคลิปไปขาย ส่วนอีกสองคนรับสารภาพเป็นคนเปิดกลุ่มไลน์และรับเงินโอนจากสมาชิก ซื้อรถมือสองจากเต็นท์รถต้องตรวจสอบให้ดีนะคะ ล่าสุดมีกรณีของสาวคนหนึ่งค่ะ เข้าร้องต่อตำรวจปคบ ถูกเต็นท์รถดังย่านถนนกาญจนาภิเษกขายรถหรู บี เอ็ม ดับเบิลยู ให้ แต่ว่ารถคันนี้กลับถูกกรอเลขไมล์จาก สองแสน กิโลเมตร เหลือเพียง ห้าหมื่น กิโลเมตร เจ้าตัวถามความรับผิดชอบแล้ว แต่ยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจน คุณนฤมลแก้วประดับผู้เสียหาย เข้าร้องเรียนตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือปคบ ขอให้ตรวจสอบและดำเนินคดีกับเต็นท์รถยนต์หรูย่านถนนกาญจนาภิเษกหลังจากที่คุณนฤมลซื้อรถยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู รุ่น เอ็กซ์ สาม ในราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสน บาท เมื่อกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งทางเต็นท์แจ้งโฆษณาว่าเป็นรถมือสองสภาพดี เลขไมล์ ห้าหมื่น กิโลเมตร หลังจากซื้อรถมาใช้แล้ว รถคันนี้เกิดปัญหามาตลอด จนต้องนำรถเข้าตรวจเช็คที่ศูนย์บริการรถยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู และพบว่าเลขไมล์ที่แท้จริงคือ สองแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตร ไม่ใช่ ห้าหมื่น กิโลเมตร ตามที่เต็นท์รถกล่าวอ้างในการโฆษณา และหากจะซ่อมมีค่าใช้จ่ายสูงถึง สี่แสน บาท เมื่อเธอทวงถามไปยังเจ้าของเต็นท์ เจ้าของเต็นท์กลับบ่ายเบี่ยงมาโดยตลอด
เราต้องการเรียกร้องค่าใช้จ่ายความเสียค่าเสียหายที่เราจ่ายไปทั้งหมดนะคะ ซึ่งทางเต็นท์เนี่ยเขาก็บอกว่า เดี๋ยวเขาจะแจ้งกรรมการให้กรรมการอยู่เมืองนอก กรรมการป่วย ติดต่อกรรมการไม่ได้
พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าประเด็นเด่นสุดสัปดาห์ ยังมีอีกหลากหลายข่าวสารที่น่าสนใจและต้องจับตามอง สักครู่กลับมาติดตามรับชมค่ะ นี่คือประเด็นเด่นสุดสัปดาห์ รายการสรุปข่าวรอบสัปดาห์นี้ ซึ่งมุ่งนำเสนอข้อเท็จจริงอย่างสร้างสรรค์และตรงไปตรงมา ช่วงนี้นะคะ ผู้สื่อข่าวภาคสนาม คุณเบญจมาศอักษรนิต พร้อมรออยู่แล้วที่จะพาเราไปติดตามข่าวสารที่น่าสนใจ จะเป็นเรื่องไหนอย่างไร และมีมุมมองที่น่าสนใจอย่างไรบ้าง ไปพบกับคุณเบญจมาศได้เลยค่ะ สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลากพลัส สมุนไพรอาหารเสริมต้องธนเทิบ สั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ สอง ห้า เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง หก แปด ศูนย์ สอง ห้า เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง หก แปด บริษัทบราติอินเตอร์เทรดจำกัด โทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ แปด เก้า เจ็ด แปด สาม เจ็ด มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติประชุมศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก และมาตรการป้องกันปราบปรามติดตามความพร้อมรองรับการจัดงานเทศกาลปีใหม่การประชุมวันนี้ก็เพื่อหารือแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดพร้อมกำชับให้พื้นที่ที่เกิดอุบัติเหตุปรับแผนและลงพื้นที่แก้ไขปัญหากวดขันวินัยจราจรบังคับใช้กฎหมายสิบข้อหาหลักอย่างเข้มงวดเพิ่มความเข้มในการตรวจตราด่านตรวจถาวรด่านตรวจความมั่นคงการตั้งจุดตรวจจุดสกัดสถานที่จัดงานจะต้องไม่แออัดบริหารจัดการพื้นที่ให้เส้นทางการระงับเหตุเส้นทางการบริการหรือเหตุฉุกเฉินแสดงกำลังกวดขันสถานบริการการเล่นพลุและดอกไม้เพลิงการยิงปืนขึ้นฟ้าและการป้องกันเหตุร้ายในพื้นที่ที่ประชาชนมีจำนวนมากหรือสถานที่สำคัญนอกจากนี้ยังขอบคุณประชาชนทุกภาคส่วนและข้าราชการตำรวจทุกนายที่ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งทุ่มเทแรงกายแรงใจในการปฏิบัติหน้าที่ดูแลประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้
เรื่องของ ยกตัวอย่างนะครับผมเคยได้มีข้อมูลว่าวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยปกติเนี่ยเป็นวันที่เกิดอุบัติเหตุมากที่สุดนะครับเพราะจะเฉลิมเฉลิมฉลองมากพอๆฝากให้ให้เห็นภาพนะว่าผมดูตัวเลขเนี่ย
มาถึงช่วงสรุปประเด็นเด่นสุดสัปดาห์ภูมิภาคนะคะ เช่นเคยป๋าแหงมช่วยชาวบ้านค่ะ ในปีใหม่นี้นะคะจะพาเราลงพื้นที่ไปติดตามทุกแวดวงที่เกิดขึ้นทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย ซึ่งจะเป็นที่ไหนอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปพบกับป๋าแหงมได้เลยนะคะป๋าแหงมสวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่ ปีเถาะปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะครับเจ้านาย
Okay. Yeah.
สวัสดีปีใหม่ครับ พาไปเที่ยวเลียบเลาะริมฝั่งโขง ลมหนาวกำลังพัดมา ไปที่มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบแปด ค่ายศรีสองรัก อำเภอเมือง จังหวัดเลยครับ ที่อื่นหนาว แต่ที่นี่ไม่หนาวหรอกครับ เมื่อสาวแย้เจติยามาเปิดมินิคอนเสิร์ต open house ให้กำลังพลได้ขยับแข้งขยับขา ยืดเส้นยืดสายคลายหนาวครับ พลตรีบดินทร์สุคนธศรีผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบแปด บอกว่าผู้ปกครองของน้องๆทหารใหม่ก็ได้ร่วมสนุกกับสาวแย้เจติยาด้วยนะครับแล้วก็เยี่ยมชมความเป็นอยู่ของบุตรหลานการฝึกภาคสนามในสถานีการฝึกต่างๆผ่านวิดิทัศน์ส่วนประชาชนทั่วไปนะครับเข้ามาเหอะปีใหม่แล้วมาตรวจสุขภาพตัดผมซ่อมรถจักรยานยนต์สอนการทำหน้ากากผีตาโขนการจัดจำหน่ายผักและโครงการทหารพันธุ์ดีและที่ดีที่สุดดีจริงๆครับบริการอาหารและเครื่องดื่มฟรีตลอดทั้งงานนะครับเจ้านายโปนโปนสวัสดีปีเถาะนะครับ
Okay.
ที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงานนายประทีปทรงลำยองอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานดรวิทูลสิมะโชคดีประธานกรรมการมูลนิธิเพื่อการพัฒนาดิจิทัลและดรนรัตน์สารมานนายกสมาคมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ไทยลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือว่าด้วยการพัฒนาแรงงานด้านดิจิทัลคิดค้นพัฒนาหลักสูตรอุตสาหกรรมดิจิทัลอบรมผ่านแพลตฟอร์ม ดี เอส ดี Online Training โดยมูลนิธิเพื่อการพัฒนาดิจิทัลและสมาคมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ไทยจะสนับสนุนวิทยากรผู้เชี่ยวชาญด้านดิจิทัลถ่ายทอดความรู้ให้แก่เจ้าหน้าที่ของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเป็นครูกอครับไปถ่ายทอดความรู้สู่แรงงานในแต่ละพื้นที่ให้มีทักษะนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานครับตอนนี้นะครับคนทำงานด้านไอทีขาดตลาดมากครับ โครงการค้างคาข้ามปีริมถนนวิภาวดีรังสิตขาเข้าตั้งแต่ปากซอยวิภาวดีรังสิตห้าสิบหกเขตหลักสี่มีการก่อสร้างขุดหลุมขนาดใหญ่เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรวางเต็มตลอดข้างทางไล่ยาวไปจนถึงดินแดงด้านหน้าวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรทราบชื่อโครงการก่อสร้างสายพัฒนาคูน้ำริมถนนวิภาวดีรังสิตโดยกรมทางหลวงเริ่มก่อสร้างตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสอง สิ้นสุดเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แบ่งออกเป็นสามตอน ตอนที่หนึ่งจากวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรถึงโรงเรียนหอวังเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง มีทางเท้าทางรถจักรยานอย่างดีครับ พร้อมวางกระถางดอกไม้เหลือเพียงแต่ตกแต่งเก็บรายละเอียดของงาน ตอนที่สองจากโรงเรียนหอวังถึงปากซอยวิภาวดีรังสิต ห้าสิบหก และตอนที่สามนะครับ จากด้านหน้าตลาดสี่มุมเมืองถึงแมคโครรังสิต นี่แหละปัญหาจากที่ว่าจะเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่ข้ามมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่ก็จะเข้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้ว สามปีกว่าๆ มาช่วยกันลุ้นว่าโครงการนี้จะสร้างข้ามปีไปถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือเปล่าครับ ช่วงถามแรงตอบแรง รู้ไหมอะไรเป็นสาเหตุทำให้น้ำท่วมกรุงเทพครับ
สาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้น้ำท่วมขังริมถนนวิภาวดีรังสิตผมว่าอาจจะเป็นเพราะการก่อสร้างทางระบายน้ำนะครับเพราะว่ามีเศษหินเศษดินเศษวัสดุก่อสร้างไปอุดตันคลองริม ถนนวิภาวดีรังสิตครับ
ฝากไว้คิดนะครับ ทุกฝ่ายช่วยชาวบ้าน ช่วยชาติบูรณาการนะครับ เจ้านายปูนปูน
และทั้งหมดนี้คือประเด็นเด่นสุดสัปดาห์ รายการสรุปข่าวรอบสัปดาห์นี้ ซึ่งมุ่งนำเสนอข้อเท็จจริง อย่างสร้างสรรค์และตรงไปตรงมา เพื่อให้คุณผู้ชมไม่พลาดทุกข่าวสาร ทุกกระแส ทุกความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบัน ขอบพระคุณสำหรับทุกๆการติดตามรับชมนะคะ สัปดาห์หน้าค่ะ ทั้งคืนวันเสาร์และคืนวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลาสี่ทุ่มตรงเป็นต้นไป เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง ขอกล่าวทิ้งท้ายวันนี้ด้วยคำว่าสวัสดีปีใหม่นะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ